ตำก็เป็นจืด
รักแพต้องนั่งดีๆ แต่ถ้ารักชมวิวต้องนั่ง แบบบรรยากาศครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาหาพี่ชายของผมนะครับ พวกเราจะไปซ้อมครั้งใหญ่นะครับ ใช่ไหมพี่
ใช่
วันนี้พี่จะพาผมไปไหน
สะพานเทพสุดาเลยวันเนี้ย
วันนี้จะไปดูวิวใช่ไหม
ใช่ ไปดูวิว
ไปกินปลา
เออ ใช่
โอ้โหวันนี้
นั่งแพลอยแพกัน
ลอยแพนะครับผม
เออ นั่งกลางน้ำกัน
ก่อนที่จะไปถึงประธานห้างนะ พวกเราจะซ้อมครั้งใหญ่กันนะครับ ซ้อมกินนะครับโรงทาน <laughs> โอเคครับ
เออ
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยไป โอเคครับ เราถึงเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว สรุปแล้วเรามาที่
สะพานเทพสุดาครับผม
นั่งแพนะครับ
นั่งแพสะพานเทพสุดา
วันนี้นายอัน พามานั่งแพนะครับผม
พามานั่งแพจ้า
เราถึงแล้วเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ นะครับแพไหนครับพี่
ข้างล่างเลยค่ะ
ข้างล่างเลยใช่ไหม
ค่ะ ลงทางนี้เลย ลงตามกันไปเลยค่ะ
ได้แพกับพี่เขา
มีเบ็ดให้เช่าไหม มีเบ็ดตกปลาให้เช่าไหมมีเรือไปเกา
ค่าเช่าฟรีนะครับ
ที่นี่คือสิว่ามีประเภทกันไก่นะ
บ่มีครับผม
กันไก่
กันไกล
กันไก่
หาเมนูที่แบบว่ากินยากๆอ่ะ
อืม
เพื่อที่จะ
อืม
เราต้องคว้าแชมป์กลับมาให้ได้
กะเพราผงกะหรี่ผัดชาผัด
ดูด้วยกัน
อ๋อซึ่ง ปลาเนื้ออ่อน
น่าจะมีครับผม
จำเพียง
ตำตีนไก่
ถ้าสั่งได้ครับถ้าไม่มีในเมนูเพราะว่ามันมีพวกตีนไก่อยู่
เอา เลยเขียนเลย
เอาตำตีนไก่แล้วครับ
ครับผม
ตำตีนไก่ ตำตีนไก่เปื่อยนะ
ครับ
ตีนไก่ที่เขา ทำสุกๆแล้วนะ
ครับ
ครับนั่นแหละได้ครับตำตีนไก่นะครับผม ตำตีนไก่ ครับไอ้นี่นะครับกับอันกะเพราหมูสับราดไข่ดาว
นะครับ
จ้าครับแค่นั้นนะครับผม
กะเพรา ต้องสั่งตรงนี้แล้วค่อยออกเอาออกไปใช่ไหม
สามารถเอาเรือส่งไปได้ครับส่งตามได้ครับออกก่อนแล้วก็เอาเรือส่งตามได้
อ๋อ โอเค
อืม
ก็ถ้าสมมุติว่า คือเขาอยากเอาอีกเสียสั่งอีกเขาสามารถ
โทรตามเบอร์ได้เลยครับผม
อ๋อโอเคครับ ได้จากเมนูแล้ว
สาม
เท่าไหร่นะผมจะเอาอะไรอีกครับ
อีกเมนูหนึ่งบ่
เออเอาอีกเมนูหนึ่ง
อีกเมนูหนึ่ง เดี๋ยวนะ
สักบาทนะครับ
เอาต้มยำปลาคังนี่น้ำใสน้ำข้นนะครับเอาน้ำใสนะ
ต้มยำปลานิลน้ำข้นน้ำใสใช่ไหม
ต้มยำปลาคังอะนะ
ต้มยำปลาคังน้ำใส
แม่นครับแม่น
โอเค
เป็นใส่แบบมะขามอ่อนน้ำเหมือนไหม มีมันบ่ครับ
ไหนครับ
ที่ว่าใส่ใบมะขามอ่อนมีด้วยใช่ไหม
แมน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 
มีครับน่าจะมี
ครับครับนั่นแหละ
บอกเพิ่นใส่น้ำก็ได้คันเพิ่นบ่ใส่
ครับผมครับ
แล้วก็น้ำอะไรพี่อัน
ครับผม
ก็น้ำอะไรโค้กใช่ไหม
โค้กใช่ครับโค้กโค้กน้ำเปล่าครับ
โค้กกับเปล่า ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่เนาะบรรยากาศยังร้อนอยู่
ครับใช่ใช่
อืม
อากาศยังร้อน ช่วงนี้แพเรายังไม่ดึงออกไปเนาะ
ไม่ใช่ ถ้ามันจะไหลออกไปเอง
มันจะไหลไปเองเหรอพี่
เออ
โอ้ก็ไหลไหลแต่ว่า
<laughs> บ่แม่นล่ะเขามัดเสื้อไว้อยู่พุ่น
โอ้ครับ เอาบัดนี้เวลาเขาจะจูงไปแล้วเขาจะจั่งใดพี่
เดี๋ยวเขาสิเอาเรือพาเขาออกไปเอง
โอ้เป็นซั่นบ่อ๋อ
แม่นครับ อ่าไอ้
ครับ
คำคมแพให้เขาหน่อยคำคมแพ
คำคม คำคมแพ
กล้องนู้นก็ได้กล้องนี้ก็ได้
อ่า คำคมแพนะครับ คำคมแพ รักแพต้องนั่งสบายแต่ถ้ารักบรรยากาศต้องชมวิว
นี่เป็นไงสุดยอด
<laughs>
<laughs> แจ่ม
อ่า ครับผม
วันนี้ พี่อันก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเลือกมาที่นี่สะพานเทพสุดานะครับ วันนี้เราจะออกแพกันนะครับ ค่าแพไม่เสียนะครับถ้าเราสั่งอาหารครบ600บาทจะไม่เสียค่าแพเลยนะครับผมแต่ต้องสั่งอาหารให้ครบ600บาทนะครับ มากับเสี่ยอันนะครับวันนี้ พี่อันแกจะบินโดรนด้วยนะครับผมรอชมนะครับอยู่ในช่องแกนะครับอรัญภูทัศน์แร่นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับTOMกินเที่ยวตามสไตล์นะครับผม เห็นไหม ตอนนี้พี่ชายก็บินโดรนอยู่นะครับไม่ธรรมดานะนี่ ไซระดน
ก็มีไก่
กดยังใช่ไหม ยังไม่กดใช่ไหม
สวัสดีคร
สวัสดีครัับวันนี้เราอยู่ที่
บ สะพานเทพสุดาครับผม
<laughs> สะพานเทพสุดาครับวัน
นั่งกินลอยแพ นะครับนั่งแพกินข้าวกลางน้ำ
ลอยแพ
หาดดอกเกดครับผมนะครับ
ไม่ใช่สะพานเทพสุดา
สะพานเทพสุดาแต่มันติดงานดอกเกดไง
<laughs> โอเค ถึงที่โป๊ะ
มันเป็นแม่น้ำหาดดอกเกดเดียวกัน
อ๋อ
นะครับผมก็เลยว่า แม่น้ำหาดดอกเกดแต่ว่าสะพานเทพสุดาแถวอำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมนะครับถ้าอยากมาเที่ยวได้เลยนะครับสามารถที่ล่องมานั่งกลางน้ำกินข้าวได้ แต่ว่าต้องเสียเงิน600 บาทขึ้นไป เริ่มต้นที่600 บาทถึงจะเอาแพมา นั่งกินกลางน้ำแบบนี้ได้ตามอิสระนะครับ
สั่งอาหารต้องสั่งอาหารให้ครบ600 บาท
ใช่ต้องสั่งอาหารให้ครบ600 บาทนะครับ
เราจะไม่เสียค่าแพ
ใช่
นะลุยเลยป๋าเพราะว่าเราต้องซ้อมนะพี่ต้องซ้อมนะพี่ต้องกินให้เยอะนะ
เอาลุยเลยเนี่ย สูตร เนี่ยสูตรที่ชอบมากที่สุดคือการผัดกะเพรา
สู้ประธานห้างไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อน
ผัดกะเพราเนี่ย
ประธานห้างเขาแกกินเยอะนะ
ผัดกะเพราแล้วที่นี่ก็เหมือนว่าเหรอเนี่ย ตำตีนไก่เนี่ยนะครับเนี่ย <laughs> ต้มยำปลาคังก็มีครับ
ปลาคังโอ้โหวันนี้เมนูพี่อ่านแนะนำมันปลาคังเนี่ย
ครับเป็นรสชาติไงล่ะครับชิมดูเอาด้วยกันเนาะ
เดี๋ยวผมจะ
จะได้รู้รสชาติมันไง ต้มยำปลาคัง
แซ่บอยู่ดิ
ครับผม
ปลาน้ำจืด ชิมปลาคังก่อนอันดับแรก
ครับผม
เราชิมไปก่อน
ครับ
ชิมดูพี่
ครับผม
รสชาติเป็นเลย
นะ
บรรยากาศตอนนี้ก็ยังแดดอยู่นะครับแดดอยู่
เปรี้ยวส้มเปรี้ยว
รส
เปรี้ยวรสชาติเปรี้ยว
ชาติพี่ชอบแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ชอบครับ มากอยู่บ้านต้มใส่ใบมะขามหวาน อืม
ได้
ยอดมากเลย เนื้อปลาคัง
เหมือนแหละไฟ
เนื้อปลาคัง เราได้เห็นเนื้อปลาคังที่แบบหน้าแซ่บ อยู่ใกล้ๆครับ
เนี้ยปลาคัง
เนื้อปลาคัง เนี่ย นี่นะครับท่านผู้ชม จะได้เจอจะได้เห็นเนี่ย เนื้อปลาคัง ต้มยำปลาคังใส่ลูกโดดก็ใส่พริกให้ด้วยเนี่ย เผ็ดนะหอมกะเพราหมูสับราดไข่ดาว นะครับผม นี่แหละของแซ่บเลย เนี่ยดูติ๊กเนี่ยต้มยำปลาคังเนี่ยตัวปลาเนี่ย ซดพริกหยิบเข้าไปด้วยก็เผ็ดเลยนะ ต้มยำปลาคลัง อร่อยมากเนื้อปลาอ่อนเนี่ยสุดยอดครับ อร่อยมากมาก
ต้องกินให้เยอะๆนะพี่
ครับ
ตั้งแต่วันนี้เราต้องฝึกวิทยายุทธไปจนถึงวันที่22นะครับผม
ครับใช่ใช่
เราต้องล่ารางวัลกลับมาให้ได้
ครับใช่ครับ
ฝากถึงประธานห้างหน่อยครับ
ประธานห้างครับก็ ประมาณที่22ประมาณที่23พฤศจิกายนนะครับเจอกันที่อุดรธานีแล้วกันนะครับ อย่าว่ากันนะครับยกเลิกชกมวย <coughs> จะไปกินข้าว
นี่ ครับ
แข่งกันดีกว่า ชกมวยไม่ถนัดแล้ว นะครับ <laughs> กินข้าวแข่งกันนะครับเจอกันที่23ครับ
จัดคำคมแพ้ให้ประธานห้าง
ครับ รักแพต้องนั่งดีๆ แต่ถ้ารักชมวิวต้องนั่ง แบบบรรยากาศครับ นี่คือคำคมครับ
คมบาดตูด
นะครับคุณต้อมอร่อยไหม
แซ่บมาก
ครับ
แซ่บมากมายมหาศาล
ครับ แซ่บมากมายมหาศาลคุณต้อมเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่ได้มาเนี่ย
ครั้งแรกที่มานั่งแพ
อ๋อ ครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกที่เคยมาสะพานเทพสุดาเลยใช่ไหม
เคยมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยนั่งแพ
อ๋อครับ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
บ่เคยออกมาสิจะเกือบแพแบบนี้
อ๋อบ่
อันนี้ขอทานเลยอ่ะอันนี้แซ่บมากอ่ะ
แม่นบอก
ครับผม
รสชาติมัน
เปรี้ยวๆ แซ่บๆอ่ะ
รสชาติเป็นยังไง
เพราะกินแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะพี่ส้มตำก็เป็นจืด
โอ้ย
โอ้โห
มันเผ็ดคักหลายมัน
น้ำอยู่ไหน น้
ลงคอโอ้ลงคอเลยวะ
อันนี้พวกเราไม่ใช่คอนเทนต์นะครับผม
โอ้ย อันนี้ลงคอเลย
ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ
โอ้ยครั้งแรกเลย กินข้าวเดี๋ยวลงคอความเผ็ด สุดยอด
แสดงว่าสุดยอดจริง
แม่นครับความเผ็ดลงคอครับกินสดปักเข้าไปสุดยอดเลย อยากจะชูมีครับไม่ต้องห่วง
เกือบเป็นมะลัง
ครับเป็นครั้งแรกที่ผมเคยมานั่งเหมือนกันนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันเพราะว่าถ้า ไม่มีคุณต้อมก็คง ไม่มีคนพามาแน่ๆ
พี่อันกินตีนครับพี่
ตีนไก่เนาะ
ชอบตีนไหม
ชอบตีนไก่นะ ตีนไก่ยำตีนไก่มาดินดูเนี่ย นะครับยำตีนไก่ นี่ครับ ยำตีนไก่ อืมอร่อยมากเลย
แซ่บป่ะ
อร่อย หอมกระเทียม ตำตีนไก่นะไม่ใช่ยำนะครับ
ตำ
เรียกตำ หรือว่า
ผัดกะเพราเป็นแซ่บ
เห็นตำเห็นคุณตำกินเนี่ยช่องนี่ยังกระแสกันเนี่ย
โอ้ย
เห็นกิน ตอนนั้น ต้อมจะไปกินพวกก๋วยจั๊บ ผมยังมากินก๋วยจั๊บด้วยกันแต่ว่า
แม่นบ่
แม่นเห็นก็ต้มกินนี่เป็นกระแสแต่นะ
ร้านน่ะที่พี่ไปรีวิวอ่ะผมอยากไปอยู่นะ
ร้านไหนเลย
เอาในกาฬสินธุ์ที่พี่ไปรีวิวอ่ะ
อ๋อ ร้าน222แล้วก็ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเอ้ยร้านไอ้ เส้น เขาเรียกว่า อะไรวะ กินเส้น ร้านกินเส้น อร่อย
ผัดกะเพราโอเคไหม
ผัดกะเพราโอเคครับใช่มันเหมือนผัดกะเพราเนี้ยไงพี่
แซ่บ เหมือนกะเพราเนี้ยเลยใช่ไหม
ใช่ มันก็สั่งหมู
แต่แซ่บเลยว่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิม
เอาเลยครับเอาเลย นี่ไง
อืม
รสชาติ ชอบดี พอดีวันนี้ ยังไม่กินข้าวเที่ยงพอดีคุณต้อมชวนมาก่อนเที่ยงใช่ไหมครับ มากินข้าวเที่ยงที่นี่พอดี
นี่เป็นไงเริ่มแข่งแล้วครับเริ่มทดลองเริ่มซ้อมละ
นี่ว่าจะหมดแน่นะครับตัวเนี้ย ผมบอกเลยนะ
เมนูมีอะไรบ้างครับพี่
มี <coughs> ตำตีนไก่
ตำตีนไก่
ต้มคังต้มยำปลาคัง แล้วก็ยำเหลา
เหลาทะเล
ใส่กุ้ง
ของพี่อะไรนะ ของพี่อะไร
พี่ผักกะเพรา
ผัดกะเพรารวม
ผักกะเพราหมูสับ ราดไข่ดาว ครับ เนี่ย น่าอร่อยกุ้ง
โอ้โหเจริญอาหารมากเลย
ถ้ากินกับผักแบบนี้เนาะ บอกว่ามันจะอร่อยไง มันต้องลองท้าให้ลองนะ
<laughs> ไม่ลองจานเมื่อกี้ สุดยอด กับข้าวแต่ละอย่างเขา แล้วแต่แพนะครับถ้าแพโดนแพอร่อยก็อร่อยโดนแพไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยนะครับ ถ้ามาที่เนี่ย แต่แพนี้ผมว่าโอเคครับ
ได้
ลำปาวทารา
เนี่ยต้องมาที่นี่ส่วนมากที่นี่คนมากินเยอะชื่อร้านน่ะ ครับชื่อร้านน่ะลำปาวทารานะครับเนี่ย มาถามดูได้เลย ที่เขารับล่องแพกินกลางน้ำได้อยู่สะพานพระเทพนะครับสะพานเทพสุดาอำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับลองมากินดูได้เลยชมวิวบรรยากาศแบบนี้แหละ ถ้าใครอยากจะมาลองดูมีเบอร์โทรด้วย
เบอร์โทรนะครับ อาหารหมดสั่งเดี๋ยวเขามาส่ง
เบอร์โทร093เนี่ย640 0788ครับ
สั่งข้ามประเทศได้ไหม
ไม่แน่ใจนะพี่ต้อม
โอ้แหกคอเลยว่าเมื่อกี้
ก็